เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมอันนี้เป็น The Sandbox นะครับผม1ล้าน msand นะครับของ Doggy Downs นะครับไม่ใช่ Doggy Downs สิ Doggy Clubs นะครับผมสำหรับใครที่สามารถเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะมีให้ 250,000K นะครับผม 250,000 นั่นแหละครับผม msand นะกำลังแจกนะครับผม ซึ่งสำหรับคนที่จะได้รับไปนะครับผมก็คือคนที่มีไอตัว Doggy นะครับผมคือไอตัวเนี้ยไอตัวหมาตัวนี้แหละครับผมที่เขาขายในส่วนของ collection นะครับผม OpenSea ของ Snoop Dogg นะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปดูได้นะครับผมและแน่นอนที่สุดนะในส่วนที่เป็น contest นะครับผม โอกาสได้รับก็มีนะฮะแน่นอนนะฮะแล้วก็แน่นอนที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณต้องทราบไว้นะครับผมก็คือทุกๆโอกาสของคุณย่อมมีการเสียโอกาสเช่นเดียวกันนะครับผมนั่นหมายความว่าคุณต้องมี ความเสี่ยงในการที่จะลงนะครับผมเงินในการซื้อ Doggy นะครับผมซึ่งแน่นอนว่านี้ผมบอกเลยนะผมว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับผมอย่าได้ลงไปนะครับผมเพื่อที่จะไปเสียตังค์เด็ดขาดนะครับผมแน่นอนว่ามันมี reward share ให้คุณ 250,000 นะผมถือว่าเยอะมากๆนะผมแล้วก็เยอะไม่รู้เยอะยังไงแล้วนะฮะ แต่ราคาที่คุณจะซื้อนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะ สูงเช่นเดียวกันนะครับผมบอกไว้ก่อนนะอันนี้บอกไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับผมในส่วนนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผม เนี่ยมันมี earn นะฮะซึ่งคุณสามารถไปดูได้นะครับผมในส่วนนี้นะ ปั๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็เนี่ย เอาไปดูในส่วนที่มันมีให้เราดูนะครับผมในส่วนนี้เพิ่มเติมนะคือในการซื้อ Doggy Snoop Dogg นะครับผม ซึ่งจริงแล้วเนี่ยราคา Top Bid นะผมไปอยู่ที่ 0.3 แล้วมั้งถ้าตอนนี้ผมนับดูไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเท่าที่ผมดูนะ อันนี้ก็เป็น visit นะผมอันนี้ก็เป็น visit ในแต่ละอันนะฮะ อันนี้ต้องโพสต์นะผมคือโพสต์รูปนะฮะ ถ้าไม่โพสต์ picture นะครับผมก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะ ก็เนี่ยครับผมแล้วก็จะมีโอกาสได้ reward นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถามว่ายากไหมผมมองว่า มันไม่ง่ายนะใช้คำนี้นะครับผมในการได้รับนะราคาค่อนข้างฟอร์ลดลงจากเดิมพอสมควรนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าดีมากไหมบอกว่าแม่งไม่ได้ราคาดีเดย์อะไรขนาดนั้นนะเพราะตอนนี้ฟอร์ลดก็จริงนะราคาแม่งก็ 53,000 อยู่นะครับผม 53,000 ดอลลาร์นะตกราว 18,000นะครับผม 18,000 นะ 18,000 นะเว้ย 18,000 นะเว้ยนะครับผมซึ่งก็แล้วแต่คุณนะครับผมที่คุณจะชอบหรือไม่ชอบมันก็แล้วแต่เลยนะฮะในการตัดสินใจของคุณนะครับผมซึ่งตังผมก็ไม่พอนะฮะโคตรเศร้าเลย เดี๋ยวดูนะเผื่อมีใครมาซื้ออะไรในกระเป๋าผมผมก็จะรีบเอามาขายทั้งหมดนะฮะ Command pass ไป ก็รอกันไปนะฮะรอกันนานแสนนาน มีใคร offer ตัวไหนบ้างวะเนี่ย ปล่อยออกไปสักตัวดีไหมเนี่ย มีคนดู6วิวนะฮะ6คนนะดูเยอะจังครับพระเส เดี๋ยวนะ ไม่อยากไอ้นี่อ่ะ ไม่อยากเสียตังค์ซื้อสักเท่าไหร่ แต่ผมมีอีกตัวนะครับผมในส่วนของกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งนะฮะ อยากซื้ออีกตัวหนึ่งเผื่อไว้เพราะว่าแบบมีโอกาสได้ลุ้นรับเยอะขึ้นนะครับผมแต่ก็นั่นแหละ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะฮะมันก็จะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับผมซึ่งสุดท้ายวันที่10นะผมรูปท็อปนะก็รีบหน่อยนะฮะบอกไว้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ